ตัวบ้างไหม สายตาที่มองบอกเธอหมดทุกคำลองมองให้ลึกดู จะรู้ว่าฉัน นั้นรักเธอ
ปิยากมล ผมขอโทษนะ ที่ต้องใช้วิธีนี้ แต่เพราะว่ามัน
คุณไม่ต้องพูดละ ฉันไม่อยากฟัง ฉันรู้ ว่าคุณอยากให้ฉันพูดว่ายังไง ฉันพูดก็ได้ ว่าอัศนัยกับฉัน เรายังไม่ได้มีอะไรกัน อัศนัยเขาบริสุทธิ์ผุดผ่องเหมือนเด็กแรกเกิด นี่ใช่ไหมคะ ที่คุณอยากได้ยิน มิสซิสเบน ดอกโศก ฉันพูดแล้วไง
นี่ปิยากมล ผมขอร้องนะ ผมรู้ว่าที่เรามาเนี่ย อาจจะไม่เหมาะสมเท่าไหร่ เพราะว่าเราไม่ควรจะบีบคุณ ให้คุณพูดอะไรที่มันลำบากใจ
ก็ไม่ได้ลำบากอะไรนี่ ฉันก็พูดไปแล้ว
ปิยากมล เราเคยเป็นเพื่อนกันเราเคยรักกัน เห็นแก่ช่วงเวลาที่มันผ่านมาบ้างนะ
แล้วคุณจะให้ฉันพูดอะไรอีก บอกมาสิว่าจะให้ฉันพูดอะไร เพราะฉันพูดไปหมดแล้ว
พูดความจริงนี่ พูดอย่างจริงจัง พูดให้สองคนนี้เชื่อและเข้าใจว่า ผม ไม่ได้เป็นสามีคุณ
คุณ ไม่ได้เป็นสามีฉัน
ทุกอย่างที่ฉันฟังมา ทำเป็นเรื่อง nonsense นี่เป็นเรื่องสำคัญของชีวิตหลายคนนะ ช่วยพูดให้จริงจังด้วย ทุกอย่างที่คุณพูดมา ไม่เหมือนกับที่คุณไปพูดกับฉันในวันก่อน ทำไมคุณต้องเปลี่ยนคำพูด
เพราะอัศนัยต้องการให้ฉันพูดแบบนี้ ดอกโศก โธ่ดอกโศก น่าสงสารนะ ต้องตามเขามาหาความจริงถึงที่นี่
พี่ใหญ่หมด หยุดนะ
นี่ ไม่ต้องมาปกป้องเขาหรอกนะ ดอกโศก ฉันจะบอกอะไรให้นะ ว่าอัศนัยอ่ะ เขายังไม่ได้เป็นสามีฉันหรอกฉันจะบอกให้ฉันจะบอกให้เธออยากได้เขามากนะใช่ไหมเธออยากเขาได้มากเขาใช่ไหมเอาไปเลยเอาเขาไปเลยอยากได้มากนะจะเอาไปเลยเอาไปเลยฉันให้เธอจะไปไหนล่ะได้ยินไหมว่าฉันให้
อยากกมลหยุดได้แล้ว
ฉันให้
หยุด
ฉันให้เธอ
ผมบอกให้คุณ
ฉันให้
หยุดได้แล้วไงล่ะบอกให้หยุด
เฮ้ย เฮ้ย
ปริยากมล คุณเป็นคนไม่ดี คุณก็รู้ว่าสิ่งที่คุณพูดไป มันต้องไปกระทบกระเทือนจิตใจเขาแค่ไหน คุณเป็นผู้ใหญ่กับเขามากนะ
คุณรักเด็ก คุณก็ย่อมรู้อยู่แล้วสิว่ามันเป็นยังไง ถ้ารักเด็ก ก็ช่วยสั่งสอนเด็กด้วยนะ ว่าให้มีความอดทนมากกว่านี้
ผมดีใจมากเลยรู้ไหม ดีใจมากเลยว่าที่จากนี้ไปชีวิตผม ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวคนอย่างคุณอีกจนตาย
แล้วนึกว่าฉันเนี่ยอยากจะข้องเกี่ยวกับคุณมากนักเหรอฮะ
คุณอยากเกี่ยว แต่คุณเกี่ยวไม่ได้มากกว่า
ใช่ อัศนัย ฉันยอมรับว่าคุณเป็นคนที่สำคัญที่สุดในชีวิตของฉัน ฉันเคยหวังไว้ ว่าเราสองคนจะอยู่ด้วยกันจนตาย คุณทำให้ความหวังของฉันพังทลายลง จากวันนี้เป็นต้นไป ฉันได้ตายไปแล้ว คุณเป็นคนฆ่าฉันอัศนัย คุณฆ่าฉันทั้งเป็น
Angela, Angela, what happened? Did, did you meet her? What did she say?
ผู้หญิงคนนั้นเขารักคุณนายมาก ฉันรู้แค่นั้น
แล้วคุณนายอะ รักเขาหรือเปล่า
เขารัก อย่างน้อยเขาก็เคยรัก ฉันไม่อยากแย่งของรักของใครเลยเอ็ดดี้
แต่มันไม่เกี่ยวกับคุณนะแอนเจล่า
เกี่ยว ฉันเกี่ยว เพราะฉันไปแย่งของรักของเขามา
คุณเคยบอกผม ว่าเขาคบกันตั้งหลายปีแล้ว ถ้าคุณนายรักผู้หญิงคนนั้น คุณแย่งเขาไม่ได้หรอก คุณนายอะ รักคุณอะแอนเจล่า แค่นี้ก็พอ
คุณคิดแบบผู้ชายใช่ไหมเอ็ดดี้
ก็ผู้หญิงที่รักคนใหม่มากกว่าคนเก่าก็คิดแบบนี้ เหมือนกัน มันไม่ใช่แค่ผู้ชายหรอก
แล้วผู้หญิงคนเก่าล่ะ
ก็ต้องทำใจ
ถึงเขาจะเป็นสามีภรรยากันแล้วงั้นเหรอ
ตกลงเขาเป็นไหม ผู้หญิงคนนั้นก็ว่าไงอะ แอนเจล่า แอนเจล่า เขาเป็นไหม ถ้าเขาเป็นอ่ะ เรื่องมันจะยากขึ้นอีก เพราะเขาก็มีสิทธิ์
ผมไม่รู้ใจดอกโศกครับ ผมเดาไม่ถูก
แอนเจล่ายังเป็นเด็ก
แต่ดอกโศกมีความคิดมากกว่าอายุมากนะครับ โตกว่าอายุมากครับ
อาจเป็นเรื่องอื่น เรื่องความรักไม่แน่ ต้องมี อะไรนะ experience
ประสบการณ์ครับ
หลานฉัน ไม่มีใช่ไหมคุณอัศนัย คุณ เป็นรักครั้งแรกของเขา
ผมไม่แน่ใจครับ ผมไม่แน่ใจจริงๆ มิสซิสเบน ผมกลัวครับ
กลัวอะไร
กลัวใจดอกโศก
คุณพาเขาไปส่งบ้าน ถามเขาเมื่ออยู่กันสองคน
คุณนายขอถามดอกโศกคำเดียว คำเดียวเท่านั้น ดอกโศกตอบคุณนายจริงๆได้ไหม
ค่ะ ดอกโศกตอบได้ค่ะดอก
อย่าเพิ่งดอกโศก เพราะคำตอบนี้ มันจะตัดสินชีวิตของคุณนาย ดอกโศกจะต่อชีวิตคุณนาย หรือจะฆ่าคุณนาย ก็เพราะคำตอบนี้ แต่คุณนายขออย่างเดียว ขอให้ดอกโศก ตอบให้ตรงกับใจ ข้อนี้ สำคัญมาก
ทำไมถึงสำคัญมากคะ?